X-Ray สีกากี ประเด็นที่สังคมตั้งคำถามว่าตำรวจบังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐานระหว่างกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือรองโจ๊กกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแท้จริงแล้วต้องดูตามกฎหมายและข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตราหนึ่งร้อยห้าผู้มีอำนาจพิจารณาทางวินัยขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผู้ถูกกล่าวหา กรณีของรองโจ๊กผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้มีอำนาจดำเนินการ ส่วนกรณีผบ.ต่อซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นผู้มีอำนาจคือนายกรัฐมนตรี ดังนั้นความแตกต่างของผู้สั่งการเป็นไปตามกฎหมายไม่ใช่เลือกปฏิบัติ ด้านข้อเท็จจริงรองโจ๊กมีพยานหลักฐานชัดเจนมีคดีอาญาที่สน.เตาปูน และมีหมายจับจากศาลทำให้ถูกตั้งสอบวินัยร้ายแรงและถูกสั่งให้ออกราชการไว้ก่อน ก่อนจะมีคำสั่งลงโทษไล่ออกย้อนหลัง ส่วนผบ.ต่อในขณะนั้นอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไม่ถึงขั้นตั้งสอบวินัยและไม่มีคดีอาญาประกอบจึงยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะให้สั่งออกจากราชการไว้ก่อนและต่อมาได้เกษียณอายุราชการตามปกติ สรุปคือทั้งสองกรณีมีผู้มีอำนาจต่างกันพยานหลักฐานต่างกันขั้นตอนกฎหมายต่างกันจึงนำไปสู่ผลการดำเนินการที่ไม่เหมือนกันไม่ได้หมายความว่ามีการใช้กฎหมายสองมาตรฐาน สุดท้ายอยากฝากสังคมและโลกโซเชียลควรใช้วิจารณญาณอย่าเชื่อกระแสที่สร้างความสะใจโดยไม่ดูข้อเท็จจริงระบบยุติธรรมต้องยืนอยู่บนกฎหมายหากใครละเมิดก็ต้องรับผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและหากตำรวจยึดกฎหมายเป็นหลักย่อมสามารถเกษียณอย่างสง่างามสมศักดิ์ศรีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์